โยมมีคำถามหนึ่งจะกราบเรียนถามพระอาจารย์นะคะคือการปฏิบัติแบบให้เกิดทุกขเวทนามากๆนะคะจะเป็นการที่ช่วยให้กรรมนั้นค่อยๆผ่อนคลายหายไปได้ไหมคะ นมัสการ
หมายถึงการปฏิบัติแบบให้เกิดทุกขเวทนามากๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จะทำให้กรรมหมดไปได้ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้นี่พวกฤาษีโยคีในครั้งพุทธกาลเขาทำมากันมากแล้วผู้เจ้าก็ยังไปถามเลย มีคนเขายืนขาเดียวผู้เจ้าก็ไปถามนี่เธอทำอย่างนี้ทำไม เขาบอกเขาจะทำให้กรรมหมดไปไอ้เรื่องพวกเนี้ยผู้เจ้าถกกับปริพาชกมาหมดแล้ว แล้วผู้เจ้าของเราก็เคยทำมาหมดแล้วเหมือนกันนอนบนน้ำนั่งหิมะตลอด8วันที่หิมะตกเปลือยเปล่าไม่มีเสื้อผ้าเลยนั่งตากแดดกลางแจ้งตลอดนอนในคอกวัวคอกควายกินขี้วัวขี้ควายผู้เจ้าเราเคยทำมาหมดนะ ทรมานมาสารพัดอัตตกิลมัฏฐานุโยโคผู้เจ้าไม่ได้ให้ทำ และไม่ได้พ้นกรรมด้วยการกระทำอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเข้าไปหาทุกขเวทนาตรงนี้มันไม่มีความจำเป็นเพราะฉะนั้นผู้เจ้าเวลาให้ดูเวทนานะเห็นเวทนาในเวทนาผู้เจ้าอธิบายโดยอานาปานสติอย่างเนี้ยแค่รู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออกอย่างเนี้ยผู้เจ้าบอกว่าถ้าคนคนนั้นเนี่ยเห็นความรู้สึกเฉยๆเนี่ยนะขณะที่รู้ลมหายใจเข้าออกเนี่ยผู้เจ้าบอกว่านั่นแหละ ชื่อว่าผู้นั้นเป็นผู้ตามเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่เป็นประจำแล้ว ผู้เจ้าบอกผู้กระทำในใจเป็นอย่างดีต่อลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนั้นชื่อว่าเป็นเวทนาอันหนึ่งในเวทนาทั้งหลายเพราะเหตุนั้นบุคคลนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่เป็นประจำมีความเพียรเผากิเลสแล้วอยู่อุเบกขาเกาะเวทนาเนี่ยท่านให้เกาะอุเบกขาไม่ใช่ไปเกาะทุกข์หรือไปหาทุกข์มาใส่ตัวหรือไปเกาะสุขก็ไม่ดีทั้งคู่ตัวการเกาะสุขเป็นราคานุสัยตัวการเกาะทุกข์เป็นปฏิฆานุสัยซึ่งเป็นสังโยชน์ที่พระอนาคามีจะต้องละให้ได้อีก2สังโยชน์ตัวที่4และตัวที่5อย่างนี้โสดาบันละได้3อนาคามีจะต้องละได้อีก2ราคานุสัยกับปฏิฆานุสัยไงเพราะฉะนั้นอย่าไปติดสุขติดทุกข์ฝึกอยู่กับอุเบกขาจากนั้นเห็นการเกิดดับอุเบกขาผู้เจ้าเรียกละอวิชชานุสัยใช่ไหม
ขอบพระคุณมากค่ะ